ที่เราได้มาร่วมมือกันในการ พัฒนา บุคลากรของที่นี่นะคะในเรื่องของที่เควินพูดไปแล้วคือผลิตภัณฑ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนทำไงจะเข้าสู่ ห้างสู่หิ้งสู่หิ้งสู่ห้างได้นะคะ
นับจากนี้ไป โอกาสที่น่านมีเราก็จะไม่มีโอกาสอันนั้นด้วย <laughs> ใช่ไหมครับตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าในเมืองเนี่ย
มีสายไหมคุณดู
มีนักท่องเที่ยวมา แม้แต่ในหมู่บ้านก็มีนักท่องเที่ยวมา
สายใหม่
แม้แต่บนดอยก็มีนักท่องเที่ยวไป คำถามคือว่า นักท่องเที่ยวเหล่านั้นเนี่ยจะเอาสตังค์มาใส่กระเป๋าเราได้ยังไง ถ้าเราไม่มีสินค้า
กลุ่มที่สาม
วิสาหกิจรักจังค่ะ กลุ่มวิสาหกิจรักจัง
รับจ้าง
เป็นกลุ่มที่ปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ
โอเค
ที่ศูนย์รักจัง
ก็ทำเป็นแปรรูปเกี่ยวกับอาหารพร้อมทาน ของภาคเหนือก็คือฮังเลน้ำเงี้ยวอะไรเงี้ยพร้อม
วันนี้เราเข้ากลุ่มไลน์กันแล้วนะครับเราจะได้เข้าไปรายละเอียด ที่ ต่อไปครับมีอีกไหมครับ 9
แล้วก็ เราก็จะทำในเรื่องของการรวบรวมสินค้าเกษตรค่ะที่ว่าทำเรื่องข้าวกับเรื่องผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อความต้องการที่จะทำอะไรครับ อ๋อศูนย์ OTOP ครับข้อ4อาจจะเริ่มตั้งแต่3ก่อนก็แล้วกัน3มีไหมครับ OTOP มีไหม OTOP ทางนี้ได้มีใครทำ OTOP เลยครับ ที่ยื่นไป OTOP มีได้ระดับไหนแล้วครับ ก็ยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเขียนเอกสารการจัดทำนี่แหละคือตัวที่เขาไม่อยากจะเข้าร่วมก็คือวุ่นวายยุ่งยากนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่อง ยุ่งยากนะครับถ้าเราทำความรู้จักจริงๆนะครับการทำเอกสารขั้นตอนแบบฟอร์มต่างๆมันมีอยู่แล้วนะครับ
เราก็แค่โทรไปนะไปหาเขาที่ call center นะครับ call center ของแต่ละห้างนะครับ แล้วก็บอกจุดประสงค์เขาเลยว่า เราจะนำสินค้าไปเสนอ
แล้วก็เรื่องของงบประมาณในการปรับปรุงสถานที่เพื่อขอรับรองมาตรฐานก็กลับไปข้อหนึ่งเหมือนเดิม ก็คือการที่จะ ขอรับรองมาตรฐานเนี่ยมันก็ต้อง รูทไลน์การผลิตเนี่ยต้องมีมาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่าเรา ณตอนนี้ถ้ามันแล้วเก็บได้ คือมันวิธีการเก็บรักษาก็คือ ไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยไม่ใส่
นะครับในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนนะครับที่ได้บอกมาแล้วว่าเราไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับแล้วก็มีโอกาสเราก็จะเข้ามาตรวจติดตามและก็ตามแผนนะครับในส่วนของแผนในการดำเนินงาน ผลิตภัณฑ์ก็จะมีปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้แต่ละกลุ่มนะครับ เราจะทำอย่างไรกันนะครับ มีวิธีการคิดยังไงนะปัญหาที่เราเจอกันทุกวันนี้แหละครับที่เราเจอนะครับ กลุ่มสินค้าหรือว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ ในส่วนของเป็นชุมชน หรือว่าเป็นศูนย์ของ ที่เราทำงานกันอยู่
สำหรับการผลิต การเก็บรักษา การขนย้ายและขนส่งผลิตภัณฑ์อาหาร
หมวดที่ 4 การสุขาภิบาลเนี่ย ชื่อเป็นทางการจังนะขอรับ จะมีอะไรยุ่งยากไหมขอรับ
ใช่ครับ จะต้องเป็นน้ำที่สะอาด เช่น น้ำประปานะครับ
มาถึงหมวดที่ 5 การบำรุงรักษาและการทำความสะอาดแล้วขอรับ ไม่ทราบ
มีป้ายระบุอย่างชัดเจนครับ
และหมวดสุดท้าย
เริ่มมกราก็ได้ครับ มกราเนี่ยในครึ่งปีแรก มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยแต่ละเดือนเราจะทำอะไรบ้าง
เรื่องของคนเหมือนกัน ถ้าคนไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้ ก็มันก็ทำอะไรมันก็ผลักอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะตอนนี้ถ้าผมเห็นน่ะที่จับประเด็นได้คือที่เนี้ย งานส่วนตัวเยอะ พองานส่วนตัวเยอะเสร็จปั๊บก็ทำงานส่วนตัวก่อนแล้วส่วนรวมค่อยว่ากัน ถูกไหมครับ อันนี้นะฮะ ผมมองนะเคลียร์ข้อ2ก่อนเลย หาความรู้ให้แรงงานก่อน
สิ่งสำคัญคือเราต้องดูจากตัวตารางตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ให้เมื่อกี้ถ่ายรูปไว้ นะครับ ว่าปัญหานี้เราจะแก้อย่างนี้เรามีวิธีการเรียนรู้แบบนี้นะ
รองมาตรฐานซึ่งมันมีความยุ่งยากมาก ด้วยเราที่เราไม่รู้ว่าเราจะไป เริ่มต้นตรงไหนก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะต้องทำอย่างไรบ้าง
ตอนนี้ทั้งหมดเนาะ ขายออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยค่ะ แล้วก็หมูอินเตอร์ในจังหวัดน่าน ใช่ใช่มันจะมีดีกรีขึ้นไป แต่ว่า OTOP เราอะทำยาก
ไปโลหาเจ้าหน้าที่มาเปิดน้ำ
ขั้นที่สองเหนือจากปัญหาเรามองว่าเรามีไอเดีย มีความคิดในการแก้ปัญหาอย่างไร ถ้ามันยาก เราต้องตอบด้วยว่าแล้วเรา จะเรียนรู้มันได้จากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียนว่าสิ่งที่เราได้ทำไปมีปัญหาอะไรบ้าง จากการดูงานอ่ะมันได้เพิ่มศักยภาพของเราตรงไหนบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ มาคุยกันครับว่าปัญหาในการทำงานของเรา ในช่วง6 เดือนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็หาวิธีการแก้ไขปัญหาอะไรต่อไปครับ
ความพร้อมของสมาชิกในกลุ่มนะคะ แนวทางแก้ไขปัญหาก็แล้วก็หนึ่งข้อหนึ่งกำหนดวันเวลาที่จะทำสินค้านะคะ
คือเท่าที่ฟังมาตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับเห็นแต่ละชุมชนแต่ละกลุ่มเนี่ยครับ มีความประสงค์ที่จะเอาสินค้าเนี่ยไปวางขายบนเชลฟ์แล้วก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่สามารถไปขายได้แล้ว ใช่ไหมครับ